สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่านะครับ ชี้เป้ารถสวยยุค เก้าสิบ กันอีกแล้วนะครับ isuzu TFR ตอนครึ่งนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ สีสวยๆกันเลยนะครับ ทรงซิ่งซิ่งทรงวัยรุ่นชอบเลยนะครับ โหลดเตี้ย สอง นิ้วสอดนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆ Direct นะครับ เซ็ตโปรมาแล้วนะครับ ความแรงหายห่วงนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหา น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เกียร์เข้าง่ายปกติทุกเกียร์นะครับ วิ่งทางไกลได้สบาย ภายในเดิมๆนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ ลูกกระบะด้านท้ายร่องสวยๆกันเลยนะครับ ตัวถังรถไม่มีผุเลยนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ คัสซีสวย รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ ราคาหลักหมื่น แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอกสารพร้อมโอน ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ